เอาละยังไงเมื่องานนี้ดูซาน วลาโฮวิชได้โผล่ออกมาเป็นเป้าหมายที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับทางด้านของฝั่งบาร์เซโลนาขณะที่พวกเขาเตรียมสลับชีวิตโดยที่ไม่มีโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ในช่วงหน้าร้อนนี้ อะไรไงเมื่อดีอาร์ส1ตุงเสือบทม้าขาว 2-1 ถ้วยซุปเปอร์คัพนะ เอาแล้วซาร่ากั้นน้ำตาไม่อยู่หลังเดอะคอปร้องเพลงให้โชตา คาราเกอร์ชี้ตัวการลิเวอร์พูลนรับเปราะบางไม่แก้เสียหายถึงวืดแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอน
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งดูซาน วลาโฮวิชได้กลายเป็นเป้าหมายที่น่าจับตามองของฝั่งบาร์เซโลนาในขณะที่ทางด้านของฝั่งสโมสรจากแคว้นกาตาลุญญากำลังวางแผนสลับชีวิตหลังจากที่โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ซึ่งก็มีแนวโน้มจะอำลาทีมช่วงซัมเมอร์หน้าโดยกองหน้าทีมชาติเซอร์เบียของจูเวนตุสรายนี้ยังคงมีสัญญาจนถึงปี 2026 แต่ก็มีการรายงานข่าวบอกว่ามาลายพร้อมที่จะเปิดรับข้อเสนอในราคาที่สมเหตุสมผลเนื่องจากว่าพวกเขาไม่ต้องการจะเสี่ยงที่จะเสียเข้าไปแบบไร้ค่าตัวหมดเมื่อหมดสัญญาหากว่าไม่มีการขยายสัญญาเกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยวลาโฮวิชเองในวัย 25 ปีเป็นกองหน้าที่มีทั้งพละกำลังความเร็วและการจบสกอร์ที่เฉียบคมซึ่งตรงกับโปรไฟล์นักเตะที่บาร์เซโลนากำลังมองหาในระยะยาวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรวันดอฟสกี้เริ่มเข้าสู่ช่วงปลายอาชีพการค้าแข้งและก็มีแนวโน้มว่าในฤดูกาล 2025 อาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขาที่คัมป์นูก็เป็นได้แม้จะยังคงไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแต่ว่าการที่จูเวนตุสพร้อมที่จะลดราคาค่าตัวของวลาโฮวิชลงจากเดิมทำให้ดีลนี้กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทางด้านของเศรษฐศาสตร์สำหรับบาร์ซ่าที่ต้องบริหารเงินอย่างเร่งรัดภายใต้กฎ FFP โดยการจับตามองสถานการณ์ของวลาโฮวิชนั้นจึงเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์ที่สำคัญในการที่จะแผนในการสร้างทีมในยุคใหม่ของฝั่งบาร์เซโลนาซึ่งต้องการกลับไปอยู่จุดสูงสุดของยุโรปอีกครั้งในอนาคตอันใกล้นี้ เอาละยังไงเมื่องานนี้สถานะของฝั่งทางบาเยิร์นมิวนิคแชมป์บุนเดสลีกาคว้าแชมป์ซูเปอร์คัพเยอรมันเมื่อสามารถเอาชนะสตุ๊ตการ์ทแชมป์เดเอฟเบโพคาลไปได้ 2-1 โดยหลุยส์ ดิอาซดาวเตะใหม่ทำประตูได้อีกด้วยในเกมนี้นาที 18 บาเยิร์นออกนำไป 1-0 เมื่อดารับสตุ๊ตการ์ทสกัดบอลไม่ดีกลายเป็นตั้งให้แฮร์รี่เคนได้ล้มตัวยิงด้วยขวาบนเส้น 18 หลาส่งบอลเข้าประตูไปหมดครึ่งแรกบาเยิร์นนำสตุ๊ตการ์ทไป 1-0 ส่วนในครึ่งหลังนาที 77 นะฮะ ทางด้านของเสือใต้หนีห่างไปเป็น 2-0 เมื่อแซนนาบี้ได้ตั้งป้อมเปิดทางด้านกราบขวาโค้งเข้าไปในกรอบเขตโทษให้กับทางด้านของฝั่งบรุยดิอาชเทคตัวมงเข้าไปแบบว่าตรงตาข่ายในครั้งนี้ นาทีที่ 90+3 ไปม้าขาวก็ได้เป็น 1-2 จากลูกทุ่มไกลเข้าเขตโทษเคมาอันเดรสมงต่อไปให้กับเจมี่เรเวอริงโขกต่ออีกทีเข้าประตูไปจบเกมบาเยิร์นมิวนิกเอาชนะหน้าของฝั่งสตุ๊ตการ์ทนะฮะไป 2-1 คว้าแชมป์รายการนี้ไปครองเป็นสมัยที่ 11 นะครับผมในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรในครั้งนี้ เอาละยังไง Mohamed Salah กองหน้าตัวเก่งของลิเวอร์พูลสุดกลั้นอารมณ์จนต้องหลั่งน้ำตาหลังจากที่ได้แฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลร้องเพลงนะฮะอุทิศแด่ดิโก้โชตาดาวยิงเพื่อนร่วมทีมผู้ล่วงลับหลังที่จบเกมชนะบอร์นมัธไป 4-2 ณ สนามแอนฟิลด์แมตช์เปิดฤดูกาลซาลาห์จัดการยิงประตูปิดกล่องไปในแมตช์นี้และก็ทำให้เขาเป็นผู้เล่นคนแรกภายในหน้าประวัติศาสตร์ที่ยิงประตูนัดเปิดสนามของพรีเมียร์ลีกเป็นฤดูกาลที่ 10 ติดต่อกันหรือนับตั้งแต่ฤดูกาล 2016 นะฮะที่ย้ายจากทางด้านของโรม่า สู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซีซั่นแรกและก็เป็นผู้เล่นคนแรกที่มีส่วนร่วมกับประตูทั้งยิงและก็แอสซิสต์ 15 ลูกมากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้ด้วยโดยช่วงใกล้จะหมดเวลาแฟนบอลลิเวอร์พูลก็พร้อมใจกันนะฮะร้องเพลงเรียกร้องชื่อติโก้โชตาซึ่งเขาเองนั้นก็ เรียกว่าและน้องชายอันเดรซิวาเองนั้นก็เสียชีวิตอย่างน่าเศร้าใจในอุบัติเหตุทางด้านของฝั่งรถยนต์เมื่อเดือนที่แล้วดังนั้น ด้านของน้องชายและผมคือกล้องไปทั่วสนามแอนฟิลด์เพื่อจะเป็นการทางด้านของอุทิศและก็รำลึกนะฮะ ถึงอดีตสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสและยังคงที่จะร้องต่อเนื่องหลังจากที่สิ้นเสียงนกหวีดหลังจบนะครับผมการแข่งขันที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ขณะที่ซาร่าคงจะเดินไปที่อัฒจันทร์เพื่อที่จะปรบมือขอบคุณสาวกเดอะคอปที่เข้ามาให้กำลังใจและหลังจากที่ได้ยินเสียงร้องเพลงของแฟนบอลที่อุทิศให้กับทางด้านของโชต้างานนี้ซาร่าไม่สามารถที่จะกลั้นอารมณ์เอาไว้ได้ จนถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาและก็ยืนฟังอยู่นานพร้อมกับปาดน้ำตาที่เต็มไปด้วยความซึ้งและก็เศร้าโศกใจในครั้งนี้ เอาละยังไงคาริเกอร์ชี้ตัวการลิเวอร์พูลแนวรับเปราะบางไม่แก้ไขอย่าหวังที่จะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกสำเร็จโดยการนี้ทางด้านของฝั่งเจมมี่คาริเกอร์อดีตกองหลังลิเวอร์พูลออกมาวิจารณ์นะผมฟอร์มการเล่นของหงส์แดงลิเวอร์พูลออกสตาร์ทในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดสนามในฤดูกาล 2025 ที่แอนฟิลด์ด้วยการเอาชนะบอร์นมัธไป 4-2 ในครั้งนี้ โดยกันนี้เกมนี้ลิเวอร์พูลนำห่างไป 2-0 แต่กลับปล่อยให้อองตวนเชเมนโยยิง 2 ประตูตีเสมอในครั้งนี้ได้ก่อนที่ตัวสำรองอย่างเฟเดริโกเคียซ่าจะมายิงประตูสำคัญนาทีที่ 88 และก็ปิดท้ายด้วยลูกยิงเดี่ยวสุดสวยของโมซาร่าทำให้ทีมเก็บชัยชนะได้ในท้ายที่สุดโดยคาริเกอร์เองก็รู้สึกผิดหวังกับผลงานของลูกทีมอาร์เน่ สล็อตโดยชี้ว่าทีมยังคงควบคุมเกมไม่ได้เหมือนกับในคอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อสัปดาห์ก่อนนอกจากนี้เขายังตำหนิอิบราฮิมา โกนาเต้ ที่แล่นเย่มากนะฮะหลังปล่อยให้เชเมนโยเองนั้นทำได้อย่างยอดเยี่ยมก็จริงแต่ก็ลิเวอร์พูลยังคงมีปัญหาในครั้งนี้อยู่นะโดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งตอนนำไป 2-1 มีผู้เล่นลิเวอร์พูลอยู่เหนือบอลขึ้นไปข้างหน้าราว8คนมันไม่ควรจะเกิดขึ้นระดับนี้เลยมันแย่มากจริงๆค่ำคืนนี้โกนาเต้ก็เล่นได้แย่มากตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กผมไม่เห็นเลยนะว่าพวก ลิเวอร์พูลคุมเกมได้เลยทั้งในคอมมูนิตี้ชิลด์และในเกมนี้คุณอาจจะเสมอ 2-2 กับพาเลซได้แต่มันน่ากังวลใจตรงที่พวกเขาเจาะรับลิเวอร์พูลนั้นได้ง่ายจนเกินไปในครึ่งแรกบอร์ดบริหารควรที่จะนำอย่างน้อย 2-0 ที่ซ้ำไปมันเป็นปัญหาที่สล็อตต้องแก้ไขหลายคนก็บอกว่าต้องซื้อเซนเตอร์แบ็กเพิ่มเติมแต่นั่นก็ไม่ใช่ที่แก้ปัญหาเป็นเรื่องของโครงสร้างทีมที่ใช้ฟูลแบ็กเติมเกมรุกทั้งสองฝั่งและก็มีกองกลางตัวรุกอย่างหมายเลข10ที่เน้นสร้างเกมมากกว่าช่วยเกมรับเหมือน ชอบบอลสไลด์นะฮะเมื่อฤดูกาลก่อนถ้าเล่นยังเล่นแบบนี้อยู่ผมก็ไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์ลีกในครั้งนี้ได้หรอกนะ เอาละยังไงเมื่องานนี้ตำรวจเมอร์ซี่ไซด์ยืนยันว่าจะจับกุมแฟนหงแดงวัย 47 ปีหลังถูกกล่าวหาว่าเหยียดผิวอองตรวนเชเมโยดาวยิงบอร์นมัธในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดซีซั่นลิเวอร์พูลชนะไป 4-2 กลายเป็นประเด็นร้อนที่สั่นสะเทือนวงการลูกหนังอังกฤษโดยลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกประเดิมเก็บ 3 แต้มเต็มในแมตช์ที่เปิดซีซั่นที่แอนฟิลด์แต่ว่าขณะที่เกมปะทะกับบอร์นมัธดำเนินการไปได้ในช่วง 29 นาทีผู้ตัดสินก็เป่ายุติเกมชั่วคราวเนื่องจากเชเมนโยกองหน้าทีมชาติกาหน้าของทีมเยือนแจ้งกับท่านเปาว่าโดนเหยียดผิวโดยหลังเกมกลับมาบู๊กันต่อเชเมนโยโชว์ฟอร์มเด็ดนะฮะเหมายิง 2 เม็ดนาทีที่ 64 และก็ 76 ตีเสมอ 2-2 หลังจากที่เจ้าบ้านออกนำจากฝีเท้าของโอโกเอกิติเก้และโคดี้กักโปนาทีที่ 37 และก็ 49 แต่ช่วง 2 นาทีสุดท้ายเฟเดริโกเคียซ่ากับโมซาร่ายิงคนละ 1 เม็ดให้กับหงแดงกำชัยไป 4-2 กระทั่งล่าสุดเมื่อ 17 สิงหาคมที่ผ่านมาตำรวจเมอร์ซี่ไซด์เผยว่าจับกุมสาวกหงแดงเพศชายในวัย 47 ปีที่ โดนเชิญตัวออกจากสนามเมื่อวันศุกร์ไปสอบสวนที่โรงพักแล้วโดยเราจับกุมชายผู้ที่ถูกรายงานข่าวว่าเหยียดผิวอองตวนเชเมโยนักเตะของบอร์นมัธในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันศุกร์ที่ 15 สิงหาคมไปแล้วโปลิชได้เปิดเผยเขาถูกเชิญหน้าผมออกจากทางด้านของทางฝั่งหลังสนามหลังมีการยืนยันตัวตนชายในวัย 17 ปีรายนี้จากเมืองลิเวอร์พูลถูกจับกุมในวันนั้นข้อหาตั้งข้อสงสัยว่าเหยียดผิวในที่สาธารณะเขาถูกนำตัวออกไปโรงพักเพื่อจะสอบสวนสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ